สวัสดีค่ะหมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะสำหรับคลิปนี้หมอขอเอาใจทาสแมวกันนิดนึงนะคะโดยหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน่ารู้ที่เกี่ยวกับกระบะทรายถ้าใครอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับประเภทของกระบะทรายกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับกระบะทรายของน้องแมวเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองประเภทง่ายๆนะคะก็คือแบบเปิดที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปนะคะที่เป็นถาดกระบะทรายพลาสติกหลายๆยี่ห้อนะคะรวมไปถึงบางบ้านก็อาจจะใช้กะละมังพลาสติกกะละมังสแตนเลสกะละมังเหล็กอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือว่ามีที่ง่ายกว่านั้นบางบ้านก็อาจจะใช้เป็นกล่องกระดาษตัดนะคะแล้วก็เททรายเข้าไปให้น้องแมวเข้าไปอุจจาระก็เป็นกระบะทรายได้เหมือนกันสำหรับกระบะทรายแบบเปิดนะคะเป็นประเภทที่น้องแมวชอบมากกว่านะคะเนื่องจากว่ามันไม่อึดอัดแล้วก็ไม่ได้เก็บกลิ่นไว้เยอะนะคะก็จะไม่เหม็นเวลาน้องแมวไปเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะ ข้อดีของมันก็คือราคาถูกนะคะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายทำเองก็ยังได้นะคะแต่ว่าข้อเสียของมันนะคะก็คือบางทีเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแมวอยู่ในระบบปิดอาจจะอยู่ในห้องในคอนโดนะคะกระบะทรายแบบเปิดก็อาจจะทำให้กลิ่นมัน ฟุ้งกระจายไปอยู่ในห้องนะคะแล้วก็อาจจะทำให้มันรบกวนการใช้ชีวิตของทาสแมวหลายๆคนได้ เรามาต่อกันที่ประเภทที่สองนะคะประเภทที่สองก็คือกระบะทรายแบบปิดหรือว่าบางทีเราก็เรียกว่าแบบโดมหรือบางคนก็เรียกว่าห้องน้ำแมวนะคะจริงๆกระบะทรายแบบปิดหรือแบบโดมเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่ อยู่ในห้องแบบปิดตลอดนะคะอยู่ในคอนโดอยู่ในหอพักนะคะหรือเลี้ยงแมวอยู่ในห้องนะคะกระบะทรายแบบปิดจะช่วยเก็บกลิ่นอุจจาระแมวได้ดีมากเลยนะคะแต่ข้อเสียของมันก็คือน้องแมวไม่ค่อยชอบใช้กระบะทรายแบบนี้นะคะเนื่องจากว่ามันเก็บกลิ่นไม่ให้กลิ่นอุจจาระแมวเนี่ยมันออกมาข้างนอกดังนั้นกลิ่นฉี่กลิ่นอึของน้องแมวก็จะขังอยู่ในกระบะทรายอยู่ในนั้นนะคะเวลาน้องแมวเขาเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าเขาก็เป็นสัตว์รักสะอาดอยู่แล้วด้วยนะคะรวมไปถึงเนี่ยบางทีเอ่อเวลาที่เขาเข้าออกแบบนี้ค่ะบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกใจไม่ค่อยสบายใจหรือน้องแมวตัวใหญ่ๆบางตัวเวลาเข้าไปอยู่ในกระบะทรายแบบโดมเนี่ยก็อาจจะรู้สึกอึดอัดด้วยนะคะ เรามาเข้าสู่เรื่องควรรู้เกี่ยวกับกระบะทรายแมวกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกก็คือจำนวนค่ะจำนวนกระบะทรายแมวควรจะมี n บวกหนึ่งโดย n ก็คือจำนวนแมวนะคะง่ายๆเลยก็คือมีแมวสี่ตัวควรจะมีกระบะทรายห้าอันและมีแมวห้าตัวก็ควรจะมีหกอันหรือแม้แต่บางทีเนี่ยเราเลี้ยงน้องแมวตัวเดียวในพื้นที่บริเวณกว้างมากเลยนะคะมีชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยบางทีเราก็ควรจะมีกระบะทรายสองอันกระจายไว้ตามจุดต่างๆเพื่อให้น้องแมวเขาง่ายกับการที่เขาจะเดินไปเข้ากระบะทรายนะคะจะได้ไม่มีพฤติกรรมการปัสสาวะอุจจาระเรี่ยราดในส่วนอื่นๆของบ้านนะคะ อย่างที่สองที่เราควรรู้เกี่ยวกับกระบะทรายก็คือขนาดของกระบะทรายนะคะ ขนาดของกระบะทรายเนี่ยควรจะใหญ่มากกว่าตัวแมวนะคะ โดยที่บางทีเนี่ยเรารับลูกแมวมาเลี้ยงใหม่ แล้วเราก็ใช้กระบะทรายอันที่พอดีกระทัดรัดกับตัวลูกแมวนะคะ ตอนเขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็เข้าออกสะดวกสบาย แล้วก็มีการหมุนตัวได้ขับถ่ายอย่างสะดวกนะคะ แต่พอเขาโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นตัวเท่ากระบะทราย บางทีเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้กระบะทรายอึฉี่แล้วนะคะ อาจจะใช้เป็นที่นอนแทนนะคะ เพราะว่ามันพอดีตัวมากเลย แล้วก็บางทีพอเวลาเขาอุจจาระเสร็จเนี่ยเขาก็อาจจะอุจจาระล้นออกมานอกกระบะทรายได้ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาให้ทาสต้องคอยตามเก็บอีกนะคะ เรื่องควรรู้เกี่ยวกับกระบะทรายอย่างที่สามก็คือความสูงของกระบะทรายนะคะ ความสูงของกระบะทรายเนี่ยหมอเอ่อเข้าใจนะคะว่าบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกได้มากนัก เนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องซื้อกระบะทรายตามที่เขามีวางขายอยู่ในท้องตลาดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในแมวโตทั่วไปนะคะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ปัญหาจะเกิดกับแมวที่ยังเด็กตัวเล็กๆกับน้องแมวแก่ๆที่มีปัญหาในการเจ็บข้อเข่าข้อกระดูกแล้วก็ข้อสะโพกนะคะ ดังนั้นเนี่ยในกรณีของเอ่อการเลี้ยงน้องแมวตัวเล็กหรือว่าน้องแมวแก่ๆเนี่ยขอบกระบะทรายไม่ควรจะสูงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกแมวเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเข้ากระบะทรายได้ยาก ส่วนถ้าเป็นในแมวที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยในการที่เขาจะก้าวข้ามเข้าไปในกระบะทรายที่มีขอบสูงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ก็บางทีเขาก็แก้ปัญหาโดยการไม่เข้าไปอึฉี่ในกระบะทรายแล้วก็อึฉี่ข้างนอกแทนนะคะ เรื่องควรรู้อย่างที่สี่นะคะก็คือตำแหน่งในการวางกระบะทรายนะคะ จริงๆแล้วทาสแมวจะวางกระบะทรายไว้ตรงไหนก็ได้นะคะของบ้าน แต่หมอขอสัก สองถึงสาม ตำแหน่งที่จะไม่วางตรงนั้นนะคะ อย่างแรกคือเราไม่ควรจะวางกระบะทรายไว้ใกล้กับชามน้ำหรือชามอาหารนะคะ อย่างที่หมอบอกไปแล้วแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ชอบขับถ่ายใกล้ๆกับที่เขากินข้าวนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเอากระบะทรายไปวางติดกับชามน้ำชามอาหารเนี่ยมันก็ทำให้น้องแมวไม่อึไม่ฉี่ในกระบะทราย แล้วก็ไปขับถ่ายเรี่ยราดในบ้านแทนนะคะ ตำแหน่งที่สองที่เราไม่ควรจะวางกระบะทรายไว้เลยก็คือใกล้ๆประตูหรือว่าใกล้ๆหน้าต่างที่มันจะทำให้เกิดเสียงดังรบกวนเวลาน้องแมวเขาเข้าห้องน้ำนะคะ น้องแมวบางตัวเนี่ยมีนิสัยขี้กลัวมากนะคะ เขาก็อาจจะเอ่อไม่ไปขับถ่ายในตำแหน่งนั้นเลย ถ้าเขารู้สึกว่าเขาถูกรบกวนในขณะที่เขาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็อย่างที่สาม ตำแหน่งที่สามที่ไม่ควรจะวางกระบะทรายนะคะ ก็คือวางกระบะทรายหลายๆอันติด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 กันนะคะ ในกรณีที่มีแมวหลายๆตัวนะคะ ข้อเสียของการวางกระบะทรายหลายๆอันติดกันเนี่ยก็คือหนึ่ง น้องแมวบางบ้านนะคะ ก็จะมีตัวเด่นตัวที่ข่มตัวอื่นนะคะ อาจจะเกเรนิดนึง เวลาที่เขาเห็นตัวอื่นเข้ากระบะเนี่ยเขาก็อาจจะไปคอยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปรบกวนตัวอื่นทำให้ตัวอื่นเนี่ยไม่สบายใจแล้วก็มีความเครียดในการเข้าห้องน้ำเข้ากระบะค่ะ เรื่องควรรู้อย่างที่ห้านะคะก็คือเรื่องของปริมาณทรายที่เราจะใส่เข้าไปในกระบะทรายนะคะน้องแมวเนี่ยเขาไม่ชอบปริมาณทรายที่มันน้อยเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ชอบปริมาณทรายที่เยอะเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของแมวแต่ละตัวด้วยนะคะโดยปริมาณทรายความสูงของทรายที่เหมาะสมในการที่เราจะเติมลงไปในกระบะทรายนะคะก็ ตำราบางตำราก็บอกว่าประมาณ ห้าถึงหก เซนนะคะก็อยู่ที่ประมาณราวๆสองนิ้วครึ่งบางตำราก็ว่าประมาณสักสามนิ้วนะคะก็แล้วแต่แล้วกันแต่อาจจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ก็คือสองนิ้วถึงสามนิ้วก็น่าจะเป็นความสูงที่เหมาะสมที่น้องแมวเขาจะเข้าไปขับถ่ายแล้วก็กลบได้อย่างสบายใจนะคะ เรื่องควรรู้อย่างที่หกนะคะก็คือการทำความสะอาดกระบะทรายแล้วก็การเปลี่ยนทรายนะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวมากนะคะสำหรับการทำความสะอาดกระบะทรายแล้วก็การเปลี่ยนทรายแต่โดยปกติเราก็ควรจะทำประมาณสักสัปดาห์หนึ่งหนึ่งครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้งก็ยังดีนะคะ เนื่องจากว่าน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์รักความสะอาดเหมือนเดิมเลยเขาไม่ชอบที่จะเข้าไปในห้องน้ำที่มันสกปรกหรือมีกลิ่นแรงเจ้าของน้องแมวเนี่ยน่าจะเคยสังเกตกันบ้างนะคะว่าทุกครั้งที่เราเติมทรายใหม่หรือเราเปลี่ยนทรายหรือเราตักอุจจาระออกเนี่ยน้องแมวเขาจะมาจากไหนไม่รู้แล้วก็ไปใช้ห้องน้ำทันทีนั่นเป็นเพราะว่าเขารอที่จะใช้ห้องน้ำที่สะอาดสะอาดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทำความสะอาดกระบะทรายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะทำให้น้องแมวอยากเข้าห้องน้ำแล้วนะคะมันก็ยังช่วยลดปริมาณเชื้อโรคที่มันหมักหมมอยู่กับทรายด้วยนะคะเช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนทรายนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะตักอุจจาระหรือว่าปัสสาวะที่จับตัวเป็นก้อนในทรายเนี่ยทิ้งไปเท่านั้นนะคะแต่ว่าการที่จะเปลี่ยนทรายทั้งหมดเททรายทิ้งทั้งหมดเนี่ยมันก็ควรจะทำบ้างนะคะสักสัปดาห์ครั้งหรือว่าสองสัปดาห์ครั้งหรือถ้าใครใช้ทรายประเภทคริสตัลก็อาจจะนานกว่านั้นนะคะแต่ก็ควรจะมีการเปลี่ยนทรายทั้งหมดบ้างเพื่อลดการสะสมหมักหมมของตัวของแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นปัสสาวะกลิ่นอุจจาระของแมวนะคะ ส่วนข้อที่เจ็ดนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทรายแมวเป็นหลักนะคะการที่เราจะเลือกใช้ทรายแมวนะคะเราก็ควรที่จะนึกถึงตัวของน้องแมวเป็นหลักนะคะจริงๆแล้วทรายที่น้องแมวชอบที่สุดก็น่าจะเป็นทรายที่ขนาดเล็กแล้วก็ละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นทรายธรรมชาติเลยนะคะทรายเบนโตไนท์หรือว่าทรายแร่ภูเขาไฟก็จะทำให้รู้สึกว่ามันธรรมชาติแล้วก็น้องแมวค่อนข้างชอบนะคะแต่ถ้าเป็นทรายคริสตัลทรายเต้าหู้ทรายไม้สนอัดแท่งหรือว่าแท่งสนอัดแท่งเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีการฝึกหรือว่าทดลองให้น้องแมวเนี่ยได้คุ้นเคยกับทรายชนิดนี้โดยการค่อยๆเติมทรายชนิดนี้เนี่ยปนกับทรายเดิมเข้าไปก่อนนะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนชนิดทรายฉับพลันแล้วลักษณะของทรายต่างจากเดิมมากแมวบางตัวถึงกับไม่เข้าห้องน้ำเลยนะคะส่วนเรื่องของข้อดีข้อเสียของทรายแต่ละประเภทเนี่ยถ้ามีโอกาสหมอจะมาทำคลิปแล้วก็อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะถ้าแมวคนไหนชอบคลิปนี้หมอฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel เนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะเพราะว่าหมอพยายามจะอัปเดตคลิปเนี่ยให้ได้ทุก หนึ่งถึงสอง วันเลยหลังจากนี้นะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะบ๊ายบาย